เอาเลยนะคะ ห้า สี่ สาม สองค่ะ
อ่ะพูดถึงงานแถลงข่าววันนี้นึงค่ะ เปิดตัวซีรีส์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าอยู่เข้ามา
ตื่นเต้น
โอเคค่ะ
ตื่นเต้น
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนเลยครับที่มากันวันนี้นะครับ ผมแบบรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ
เฮ้ย
อ่ะมีนต่อเลยค่ะ
ครับก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับผม
ค่ะ
ไม่มีอะไรจะพูดเลยอะแบบ <laughs> ตื้นตันตื้นตันดีใจมากๆเลยครับ
ค่ะคู่เรา คู่เราความพิเศษของคู่เราวันนี้เป็นยังไงบ้างคะอี
อ่า
พี หนึ่งจะได้ดูอะไรบ้าง
ก็ อี พี แรกนะครับเราได้เจอกันแล้วนะครับ แล้วก็ฝากติดตามต่อไปว่าเราจะแบบมีอะไรที่มาให้เจอกันอีก แล้วก็ มีอะไรจะสานสัมพันธ์ต่อไปครับ มาดูว่าความรักของเราเป็นยังไงนะครับผมรอติดตามด้วยนะครับ
ติดตามด้วยนะครับ
ค่ะปิงค่ะเป็นเป็นซีรีส์เรื่องแรกที่แบบคู่กับพี่มีนเป็นยังไงบ้างพี่มีนเขาช่วยเราเยอะด้วยเรื่องนี้
โอ้ก่อนอื่นแบบปิงแบบรู้สึกแบบดีใจมากที่แบบปิงได้มาเล่นกับพี่มีนอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนพี่มีนเขาก็แบบมีผลงานมาก่อน แต่ว่าเราก็แบบคือใหม่มากๆอะไรเงี้ยก็แบบ เกรงใจเขาแบบเราแบบจะเล่น ได้เท่าเขาไหมอะไรอย่างเงี้ยแรกๆก็กังวลครับแต่ว่าพี่มีนคือเขาจะแบบช่วยเราตลอดแบบเห็นเราแบบติดขัดอะไรนิดหน่อยเขาก็จะแบบช่วยเราเลยครับแบบเข้ามาหาเราเลยมันเลยทำให้แบบผมแบบ ผ่อนคลายมากขึ้น เป็นตัวเองได้มากขึ้น พี่มีนเขาช่วยเยอะจริงๆครับดีมาก
เออ อ่ะอีกคู่หนึ่งค่ะคู่ daddy
ครับผม
เอาเลย
ครับผมก็เอ่อวันนี้ อี พี แรกนะครับ ก็ฝากคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านไว้ด้วยนะครับ รักคู่ลูกๆยังไงแล้วก็อย่าลืมรักคู่สิบปกรณ์เจ้าน่านคู่พ่อพ่อด้วยนะครับ
ก็อยากฝากไว้ว่าคู่พ่อพ่อเนี่ยมันเป็นเอ่อตัวแทนของ Modern Family นะสังคมแบบครอบครัวในสังคมยุคใหม่ ไม่ได้จำเป็นต้องมีแค่พ่อกับแม่แล้วก็ลูกนะพ่อกับพ่อแล้วก็ลูกก็สามารถเป็นครอบครัวที่อบอุ่นได้ เราก็จะได้ดูกันในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
บรรยากาศวันนี้นึงแฟนคลับมาดูด้วย
โอ้รู้สึกว่า ตื้นตันใจมากได้รับการแบบกระแสตอบรับที่อบอุ่นมาก แล้วก็ดีใจมากครับ
แบบพี่มีนบอกกับผมเลยว่าแบบโหแบบไม่คิดว่าแบบคนจะแบบมาเยอะขนาดเนี้ยผมก็แบบดีใจมากพี่มีนก็แบบดีใจมาก
พูดถึงผู้กำกับอีกหนึ่งที่บอก
ผู้กำกับพี่น็อปครับพี่น็อปพี่น็อปเป็นผู้กำกับที่ chill chill มากเลยเขาเป็นคนที่ แบบยังไงอะ nice กับเรามากในการทำงานเรา มันทำให้เราแบบทำงานแบบไม่เครียดแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปอันไหนแบบค่อยๆปรับได้ก็ปรับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ chill มากเลยครับ
พูดถึงความพิเศษอ่ะเอา
น้องเขาแบบ เอาเอาเอา
แย่งกันพูดแย่งกันพูด
ไม่พี่น้องเขาก็แบบใจดีอะครับแบบเขาก็แบบตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยแบบเล่นมุกเล่นอะไรกันแซวๆกันขำๆตลอด
น่ารัก ถึงจะแป๊ก เล่นมุกถึงจะแป๊ก
แต่ก็ยังเล่นอยู่
แต่ก็ยังเล่นอยู่นะ
ฉากฉากฉาก love scene เป็นยังไงบ้างเห็นเมื่อกี้พี่น้องโอบปากเปื่อยกันเลย
อ๋อไม่นั้นพูดคุยกันเยอะฮะคุยกันเลยปากเลย
ปากเปื่อย ปากเปื่อยกินน้ำ
พูดเยอะปากเปื่อย
ไอ้ยต้องติดตามต้องติดตามครับ เรื่องนี้ว่าแบบจะเยอะขนาดไหน
อืม ค่ะ
ต้องต้อง ต้องดูเวอร์ชัน uncut
เออ
ปล่อยตาม uncut ครับผม
ทาง
ว่าจะแบบ ขนาดไหนนะ
ยังไงใช่ไหม
เออ
พูดเองยังเขินเองเลยอะ
ค่ะช่วงนี้เห็นว่าดราม่าเยอะมาก
อ๋อคู่นี้เป็น part ดราม่าเนาะก็จะแบบว่า ยังไงดีอะครบทุกรสครับทั้งแบบว่า
ความรักความสุขความเศร้า
ความรักความสุขความเศร้าเออ
มาหมด
กุ๊กกิ๊กอะไรมีหมดเลยใช่
ๆค่ะเป็นเรื่องแรกของ
เป็นเรื่องแรกของอาร์มครับผมก็เอ่อหนักใจมากหนักใจมากครับที่มาเล่นแต่ก็รู้สึกในความหนักใจก็ยังมีความเบาใจลงอยู่บ้างเพราะว่ามีพี่พอชมาอยู่ข้างๆอันนี้คือสาเหตุสำคัญเลยที่รับเล่นเรื่องเนี้ยครับผม
พอมีส่วนช่วยแบบอาร์มยังไงบ้าง
ก็ช่วยช่วยเอ่อติวเขาอะครับเพราะอยู่อยู่บ้านเดียวกันอยู่แล้วเนาะก็ลองลองลองซ้อมบทได้ลองช่วยกันวิเคราะห์บทว่าตอนเนี้ย เขารู้สึกยังไง ซีนนี้มันมีอารมณ์ไหนบ้างเขาจะบอกว่าเจ้าหน้าเนี่ยโหในหนึ่งซีนเนี่ยมีครบทุกอารมณ์ทั้งโกรธทั้งเศร้าทั้งรัก รวมอยู่ในคนนี้หมดเลยเขาบทเขายากมากจริง
หลายมิติมากในหนึ่งซีน
ใช่ฮะสิ้นอารมณ์
ค่ะแล้วคู่หลักเราเป็นยังไงบ้างของความรักของความรัก
ของความรักก็ จะ มีอุปสรรคไหมก็มีบ้างครับมีมีบ้างมีแบบไม่เข้าใจกันบ้าง แรกๆครับแต่ก็ จะมีเอ่อ ยังไงอะ
แต่สุดท้ายก็คือแบบทุกอย่างคือผ่านไปได้ด้วยดีนะ
เออ ผ่านไปด้วยใช่แบบเต็มที่เหมือนกันครับทำเต็มที่
ใช่ทุกอย่างผ่านไปได้ดี ไม่ spoil เยอะนะครับ
ไม่ spoil ไม่ spoil
<laughs>
อ่ะโอเคให้ฝากเลยค่ะฝากถึงความแบบความสนุกเข้มข้นครบรส
ครับ
ครับก็ยังไงเอามีครับผมก็อย่าลืมติดตามนะครับซีรีส์เรื่อง
อ่า
AilongNhaiEP1 นะครับผมทุกวันจันทร์ห้าทุ่มนะครับที่ช่องสามกดสามสามครับผม
ครับ
ทางออนไลน์นะครับทางเอ่อแอปไอชีนะครับ
เวลาห้าทุ่มครึ่ง
เวลา
เอ้ยไอซี
ห้า ห้าทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็ uncut version
uncut version ก็ในไอชีครับแล้วก็มี
ไอชี้ด้วยเหมือนกัน
ไอ คิว ดอท คอม ครับผม
อ่ะ
เชิญ
ครบถ้วนครบถ้วนครบ
ช่วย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 กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นจะสัมภาษณ์ต่อ
ถ้วน
เมื่อกี้เห็นพี่พรบอกว่าไม่ spoil แต่เราเราอยากให้ spoil แบบที่ไม่ไม่หลุด spoil ให้ทุกคน
แบบ spoil แบบที่ไม่ spoil เลย
ใช่ ทุกคนฝากคนละหนึ่งประโยค อ่า
อ๋อ
spoil แบบไม่ spoil มัน
คนละหนึ่งประโยค
spoil ไปแล้วตอนหนึ่ง
spoil แบบไม่ spoil ก็เอาเป็นผมจะนึกถึงตอนดู trailer นะจะนึกถึงคนนี้ตลอดว่าคนที่เลี้ยงอะไรนะ
คนที่เลี้ยงไอมา มันเลวขนาดนั้นเลยเหรอ
อืมอ่ะประมาณนี้
ค่ะพี่ยามพี่ยาม
ของของผมนะ
ไอ้ยอามอามตอบแล้ว
อ่าของผมของพอสนะก็จะเป็นว่า
อามตอบแล้ว
เอ่ออะไรดีอ่ะแกต้องกลับไทยกับพ่อเดี๋ยวนี้
อืม ครับก็สำหรับผมนะครับ เป็ดเหลืองแล้วนะฮะ
โอ้โห
โอ้
เป็ดเหลืองเจ้าเป็ดเหลือง
ของผมก็ตรงตัวเลยครับก็คุณแอเร่ครับ
พูดบ่อยใช่ไหม
คุณอายเรศ
คุณไอเรศ
คุณอายเรศ
พูดบ่อยมากเอเร่
ได้อ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ insert นิดนึงนะคะ